สวัสดีค่ะ อรอนงค์ สืบสน ห้าสามสามแปดสองศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งสองแปด ค่ะ วันนี้ก็เป็นตอนเย็นของวันที่สิบนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ทำงานช่วยแม่นะคะ ทีแรกแม่ว่าจะไม่ให้ไปนาด้วยนะคะ แต่แม่ก็เลยเปลี่ยนใจค่ะ ให้ไปนาด้วยไปช่วยลงเห็ดค่ะ ก็ลงเชื้อเห็ดห้าสิบสามแปลงนะคะ พอลงเชื้อเห็ดเสร็จค่ะ ก็ลองพิมพ์คำสั่งในหนังสือที่ให้ดูไปเมื่อเช้านี้นะคะ ก็ลองพิมพ์ดู ก็ทำได้หลายคำสั่งแล้วค่ะ ก็จำได้หลายคำสั่งนะคะ ค่ะ พรุ่งนี้ก็แม่ว่าจะพาไปทำบุญที่วัดค่ะ ไปทำบุญที่วัดเสร็จแล้วก็จะพาแม่ไปซื้อของที่ตลาดค่ะ กลับมาก็ทำแปลงเห็ดต่อนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ